สวัสดีครับ วันนี้ Mapedia พาไปดูทริคเล็กๆ กับวิธีการแสดงข้อมูลจุดพิกัด จากไฟล์ CSV มาแสดงในโปรแกรม QGIS แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีข้อมูลก่อนครับ โดยการเตรียมข้อมูล เราจะกำหนดคอลัมน์เป็น ID ค่าพิกัด Lat Long และข้อมูลเพิ่มเติม ตรงนี้แล้วแต่ทุกคนจะสร้างขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นทำการบันทึกเป็นไฟล์ CSV แบบ UTF-8, Delimited นะครับ ต่อมาเข้าโปรแกรม QGIS ของเรากันเลยครับไปที่ Layer Add Layer และเลือก Add Delimited Text Layer ครับ เมื่อเลือกแล้วให้เลือกไฟล์ CSV ที่เราสร้างข้อมูลเก็บไว้ก่อนหน้านี้ครับ กำหนดค่า x และ y ให้ตรงกับค่าพิกัด lat และ long ของคอลัมน์ที่เราสร้าง เลือกระบบพิกัดและที่สำคัญครับ ต้องเลือกวัดไฟล์ด้วยนะครับ แล้วกด Add ได้เลย แอบมาเพิ่ม Base Map สักหน่อย เพื่อเช็คความถูกต้องของจุดข้อมูลเรา จากนั้นก็มาลองเพิ่มข้อมูลในไฟล์ CSV ของเรากันเลยครับ แค่บันทึกข้อมูลก็จะอัปเดตเข้าไปใน QGIS ทันทีแบบนี้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ฝากติดตาม Mapedia ไว้ด้วยนะครับกับทริคดีๆ แบบนี้